พระตำหนักในเขตพระราชฐานชั้นใน พระบรมมหาราชวัง พระตำหนักสมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมาลมารศรี พระอัครราชเทวี พระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้าสุขุมาลมารศรี พระอัครราชเทวี เป็นพระตำหนักที่ตั้งอยู่หลังพระมหามณเฑียร ตรงกับประตูสนามราชกิจ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ประทับของสมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมาลมารศรี พระอัครราชเทวี และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาทิพรัตน์ สุขุมขัตติยกัลยาวดี กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์ ตำหนักนี้เป็นตำหนักก่ออิฐถือปูน สูงสองชั้น ทาสีชมพู ลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หักข้อศอก เป็นรูปตัวอีนอนหงาย ภายในขอบรูปตัวอี ด้านทิศตะวันตกเป็นลานโล่งขนาดใหญ่ ทำหน้าที่เหมือนลานกลางของตำหนักหลังอื่นๆ มีทางเข้าอยู่ทางทิศเหนือ ทำเป็นมุข มีหลังคาคลุมอัฒจันทร์ ทางขึ้น และทางเข้ารองอยู่ทางทิศตะวันออก ลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก ประเทศอิตาลีตอนใต้ หลังคาทรงปั้นหยามุงด้วยกระเบื้องซีเมนต์ ฝาผนังแต่งด้วยการฉาบปูนแต่งผิวมีลักษณะเหมือนอาคารที่ก่อด้วยหินรูปสี่เหลี่ยมแท่งใหญ่ เน้นตามขอบและมุมของตำหนักทุกด้าน ชั้นล่างด้านนอกมีการเน้นขอบหน้าต่างโดยใช้ปั้นปูนเป็นบัวตรงกลางหน้าต่างตอนบน และมีขอบข้างอีกด้านละ3แห่ง ทาสีขาวโดยรอบ บานหน้าต่างเป็นบานเปิดคู่ ตรงกลางเป็นบานเกล็ดไม้แบบบานกระทุ้ง ด้านในเป็นระเบียงทางเดินหน้าห้องมีลูกกรงทำด้วยไม้ ชั้นบนด้านนอก ซุ้มหน้าต่างตอนบนทำเป็นจั่วสามเหลี่ยม ตอนล่างทำบัวปูนปั้นทาสีขาวโดยรอบ ตัวบานหน้าต่างเป็นบานเปิดคู่ ตอนกลางเป็นบานเกล็ดแบบบานกระทุ้ง ด้านในเป็นระเบียงทางเดินเหมือนชั้นล่าง แต่ได้มีการทำหน้าต่างกระจกใสเพิ่มขึ้นบนลูกกรง โครงสร้างเป็นไม้ทั้งหลัง เสาคานพื้นและหลังคาปูพื้นด้วยหินอ่อน ภายในห้องปูด้วยไม้เข้าลิ้น บริเวณพระตำหนักนี้เคยเป็นที่ตั้งของตำหนักแดง ที่ประทับของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี พระมเหสีในรัชกาลที่สอง พระตำหนักหลังนี้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้าสุขุมาลมารศรี พระอัครราชเทวี ประทับร่วมกับพระราชธิดาและพระขนิษฐา